ครับสวัสดีครับพบกับรายการจากวุฒิสภาสู่ประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับเนื่องจากว่าในสังคมไทยครับกำลังมี ความสนใจครับในเรื่องของการทำประชามติคำนี้อยู่ในสังคมไทยมาพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ยังเป็นที่สงสัยครับวันนี้ทางจากรายการจากวุฒิสภาสู่ประชาชนครับ ได้เชิญท่านสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งท่านครับที่จะมาให้ความรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันครับว่าประชามติคืออะไรเกี่ยวข้องยังไงกับใครบ้างใครเป็นคนทำและที่สำคัญคือมันสำคัญยังไงนะครับในวันนี้ ต้อนรับท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับผมเพื่อทำความรู้จักครับเป็นธรรมเนียมของรายการเราครับ
อือฮึ
อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก่อนที่จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับท่านทำยังไงอยู่ในแวดวงไหนมาก่อนครับ
อือฮึ ก่อนจะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา ถ้าพูดถึง รากฐานเดิมเลยก็เป็น นักกฎหมายประกอบอาชีพทนายความมาโดยตลอด จนกระทั่งปี 2550 ได้ ผ่านการคัดเลือกจากสมัชชาประชาชน เข้ามาทำหน้าที่เป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับในปี 2550 ตรงนั้นก็เป็น <coughs> ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้มีส่วนร่วม ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับ 2550 นะครับ หลังจากรัฐธรรมนูญ 2550 มีผลบังคับใช้ซึ่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวกำหนดให้สวหรือวุฒิสมาชิกมีที่มาจาก2ประเภทประเภทหนึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน จังหวัดละ1คน อีกประเภทหนึ่งมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาตามกลุ่มอาชีพนะครับ ผมก็ลงสมัคร ในสายอาชีพนักกฎหมาย โดยมีเนติบัณฑิตยสภานะครับ เป็นผู้ส่งนะครับ ก็ผ่านกระบวนการคัดเลือกตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ 2550 จนกระทั่งได้รับเลือกให้เป็น วุฒิสมาชิก ประเภทสรรหานะครับดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2551 จนถึง 2554 ในสมัยนั้นเนี่ยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ 2550 กำหนดว่า ให้สวมีระยะเวลาดำรงตำแหน่ง 6 ปี แต่ว่า ใน มีบทเฉพาะการให้ 3 ปีแรกนั้นเนี่ยจะต้องมีการเลือกสว สรรหาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเฉพาะสวสรรหา ส่วนสวเลือกตั้งที่มาจากการเลือกตั้งก็อยู่ยาวเลย 6 ปี นะครับเมื่อครบเทอม 3 ปีแรก ก็ลงสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผลก็ได้รับเลือกกลับเข้ามาเป็นสวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นสวตั้งแต่ปี 54 จนกระทั่งมาปี 57 ที่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ขออภัยรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 นะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งสวนะครับ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ 50 นะครับ พอมีการ ใช้บังคับรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับ ก็ได้รับเลือก กลับเข้ามาเป็นสวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็น ที่มาที่ไปเกี่ยวกับ การ ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ ตั้งแต่ปี 2550 จนทั้งปัจจุบันครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่เรื่องประเด็นหลักของเราในวันนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านสุรชัยเล่าให้ฟังเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐธรรมนูญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีการใช้รัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมครับ ในวุฒิสภาก่อนที่จะไปเรื่องประชามติเนี่ยนะครับในวุฒิสภาเมื่อมารับตำแหน่งหน้าที่ณปัจจุบันท่านรับผิดชอบคณะกรรมาธิการด้านไหนหรือว่าเรื่องไหนเป็นพิเศษด้วยไหมครับ
เป็นประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นงานที่ ตัวเองให้ความสนใจ แล้วก็เห็นว่าเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบ ของกรรมาธิการสามัญ <coughs> คณะใดโดยตรงนะครับ ทั้งที่ปัญหาเรื่องความปลอดภัย ของประชาชนในการเดินทางทางถนนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ แล้วก็เป็นปัญหาที่สะสมอยู่ในสังคมไทยมาเป็นยาวนาน ในแต่ละปีจะมีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเฉลี่ยปีละ 20,000 คนนะครับ ประเด็นปัญหานี้จึงทำให้ ผมมีความสนใจว่า ทำไมประเทศไทยจึงแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องสะสมมา มากกว่า 10 ปี ระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีคนไทยต้องเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ย รวมแล้วสะสมแล้วมากกว่า 200,000 คน ซึ่งเป็นการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ เหตุผลเพราะว่า จากการศึกษาพบว่า 70% ของคนที่เสียชีวิตบนท้องถนนนั้นเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน คือเป็นช่วงอายุระหว่าง 19-60 ปี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังคงปล่อยให้ปัญหานี้ยังคงเป็นอยู่ นะครับ แน่นอนจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างประชากรของประเทศ แล้วก็สิ่งที่มีผลกระทบ ที่ หน่วยงานภาครัฐไม่เคยหยิบมาพูด ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างชัดเจนก็คือว่าการสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับ มีตัวเลขจากการศึกษาของ สถาบันวิจัยหลายแห่ง ศึกษา ออกมาว่า ผลจากการที่เราต้อง สูญเสียชีวิตพี่น้องประชาชนในวัยทำงานไปนั้นเนี่ยส่งผลกระทบในทางเศรษฐกิจเฉลี่ยประมาณปีละ 450,000 ล้านบาทนะครับหรือคิดเป็น 3.5 ของ GDP ของประเทศนะครับ ในขณะที่ ช่วง 5 ปีหลังที่ผ่านมานั้นเนี่ย การเติบโตทางด้าน GDP ของเราเนี่ย เราไม่เคย เติบโตได้ถึง 3.5% นะครับแต่ว่าแต่ละปีเรากลับปล่อยให้สูญเสียไป ปีละ 3.5% เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาที่ถูกซ่อนอยู่แล้วก็มีผลกระทบ โดยตรงกับประเทศไทยในหลายๆด้านแต่ไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งของฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ ฝ่ายบริหารที่จะขึ้นมาจริงจังกับการแก้ไขปัญหานี้
บริหาร
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมสนใจที่จะเข้ามาทำงานด้านนี้ครับ
อืมครับผมก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ได้คิดท่านคิดถึงประชาชนตลอดเวลาแล้วก็ เป็นเรื่องใหญ่ๆที่ใกล้ตัวประชาชนมากและคราวนี้แหละครับว่าเรื่องของการทำประชามตินะครับเกี่ยวกับกฎบทกฎหมายเนี่ยนะครับ คำว่าประชามติ คือการ รับฟังความเห็นของประชาชนถูกต้องไหมครับคำนี้
ก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวจริงๆเรื่องประชามตินั้นเนี่ยมันคือ กลไกหรือกระบวนการหนึ่ง ในทางประชาธิปไตยนะครับ ที่ถูกออกแบบไว้ว่าในกรณีที่มีปัญหาสำคัญของประเทศ นะครับ แล้ว ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนที่ประชาชนมอบหมาย ให้มาเป็นคนดูแลประเทศแทนประชาชนนั้นเนี่ย ไม่สามารถตัดสินใจกับประเด็นปัญหาดังกล่าวได้ หรือเป็นกรณีที่มีเงื่อนไขทางกฎหมาย กำหนดไว้ว่าเรื่องใดบ้างที่จะต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเอง ก็จะเข้าสู่กระบวนการทำประชามตินะครับเพราะฉะนั้น ประชามติมันก็คือกระบวนการ ในระบอบประชาธิปไตยที่ให้ประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั้นเป็นคนตัดสินใจ ในประเด็นปัญหาสำคัญนั้นๆนะครับนอกเหนือไปจากกระบวนการเลือกตั้งที่ให้ประชาชนเป็นคนเลือกตั้งตัวแทน นะครับของตัวเอง อย่าลืมว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี้เนี่ยก็คือการปกครอง โดยประชาชนผ่านตัวแทน นะผ่านตัวแทนก็คือการเลือกสสการเลือกสวหรือการเลือก สมาชิกในสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน แต่บางเรื่องบางราวที่ เป็นเรื่องสำคัญที่คิดว่า ไม่ควรให้เพียงตัวแทนของประชาชนเป็นคนตัดสินใจ ควรให้ประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของเป็นคนตัดสินใจเองเนี่ย เรื่องนั้นก็จะกลับเข้ามาสู่ การตัดสินใจของประชาชนผ่าน การออกเสียงประชามติ นะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็น ประชาธิปไตยทางตรง นะครับเพราะฉะนั้นประชามติเนี่ยก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่ถูกออกแบบไว้ว่าให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเองครับ
แล้วโอกาสนั้นจะเกิดขึ้น จาก ใครเป็นคนกำหนดครับว่า เรื่องนี้ให้ประชาชนเริ่มทำประชามติได้แล้วหรือว่าอย่างไง
เรื่อง วิธีการที่จะไปนำไปสู่การทำประชามติว่ามีเรื่องไหนบ้างที่จะต้องเข้าสู่การทำประชามติ ถ้าจะอธิบายตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับ ในมาตรา 166 ก็กำหนดให้ ต้องเป็นกรณีที่มีประเด็นปัญหาสำคัญนะครับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศหรือเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคน พิจารณานะครับ แล้วก็โดยอาศัยมติของคณะรัฐมนตรีเป็นคนตัดสินใจว่าเรื่องไหนบ้างที่จะทำ ประชามตินะครับ แต่ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็คือ พระราชบัญญัติประชามติที่ประกาศใช้เมื่อปี 2564 ก็จะกำหนดไว้ว่ามีกรณีไหนบ้างนะครับหรือ มีเหตุการณ์ไหนบ้างที่จะนำไปสู่การทำประชามติได้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด5กรณี กรณีที่1ก็คือเป็นเรื่องที่ ถูกบัญญัติอยู่ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้แก่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยปกติก็ รัฐสภาคือ วุฒิสภากับสภาผู้แทนราษฎรประชุมร่วมกันนะครับเราเรียกว่าเป็นการประชุมของรัฐสภา ก็มีอำนาจในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ แต่ บังเอิญในรัฐธรรมนูญ 60 เขียนเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมว่า ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับบทบัญญัติสำคัญสำคัญ เช่นบทบัญญัติในหมวดหนึ่ง <coughs> ซึ่งเป็นหมวดทั่วไป บทบัญญัติในหมวด2ซึ่งเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ ในหมวด 15 ซึ่งเป็นหมวดที่ว่าด้วยวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ หรือการแก้ไขเรื่องอื่นๆที่ไปกระทบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระ ไปกระทบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาล กรณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยการแก้ไขที่มีผลอย่างที่ว่านี้เนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญเองบอกว่า จะต้องไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติด้วยนั่นก็หมายความว่าลำพังเสียงของตัวแทนประชาชน คือสสสวนะลงมติเห็นชอบอย่างเดียวยังไม่ถือว่าสิ้นสุดกระบวนการนะจะต้องไปให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ยพิจารณาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นการเขียน
ไม่สมบูรณ์
วาง ลำดับชั้นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องที่ว่าอันนี้ก็เป็นกรณีที่หนึ่ง คือเป็นการทำประชามติเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญต้องย้ำนะการแก้รัฐธรรมนูญนะ
แก้รัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่การสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ เรื่องที่สองก็คือเรื่องเป็นกรณีที่ นอกจากรัฐธรรมนูญเขียนกำหนดให้มีการทำประชามติแล้วเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่มีกฎหมายอื่นกำหนดให้มีการทำประชามติ นะยกตัวอย่างเช่นกฎหมายเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับเทศบาลที่กำหนดให้มีการทำประชามติ สำหรับประชาชน ในเขตพื้นที่นั้นๆนะ
อืม
แต่กรณีนี้ก็จะเป็นการทำประชามติในระดับท้องถิ่นไม่ใช่ในระดับชาตินะฮะ ก็หมายความว่าไงหมายความว่าการทำประชามตินี้เนี่ยอาจจะเป็นการทำประชามติในระดับท้องถิ่นก็ได้หรือเป็นการทำประชามติในระดับชาติก็ได้ นะครับ เรื่อง <coughs> ที่3ก็จะเป็นเรื่องที่ คณะรัฐมนตรีเห็นสมควร นะครับให้มีการทำประชามติ อย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วตอนต้นก็คือต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยว เป็นปัญหาสำคัญในการบริหารการแผ่นดินหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐนะครับ แล้วคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นสมควรให้มีการทำประชามติ เรื่องที่4ก็เป็นเรื่องที่ <coughs> รัฐสภาเห็นสมควรให้มีการทำมติ หมายถึงว่าสภาผู้แทนราษฎรเห็นควรว่าปัญหาใดหรือปัญหาหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งสมควรที่จะขอให้มีการทำประชามติ แล้ววุฒิสภาก็เห็นด้วยนะครับก็จะส่งเรื่องไปให้คณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีมีมติอีกชั้นหนึ่งนะครับ สุดท้ายเรื่องที่5ก็คือเป็นเรื่องที่ประชาชนเข้าชื่อกัน
อืม
ขอทำประชามตินะครับ ซึ่งเกณฑ์ทางกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าประชาชน 50,000 คนเข้าชื่อกัน มีสิทธิ์ที่จะขอ ให้มีการทำประชามติเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้แต่เรื่องก็ต้องส่งกลับไปที่คณะรัฐมนตรี เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาด้วยนะครับทั้งหมดก็จะเป็น
ห้าเรื่อง
5กรณีที่จะนำไปสู่การ
ครับ
ออกเสียงประชามติของประชาชน
แล้ว เสียงชาวเน็ตครับเวลาเราเห็นว่าผลประชามติเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยมาปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกว่า เขาไปถามใครเขาไม่เห็นถูกถามทำตอนไหนประชามติมันไปอยู่ตรงไหนฮะ ทำไมมันถึงเขารู้สึกแบบนั้นนะ
อันนั้นน่าจะไม่ใช่กรณีเป็นการทำประชามติอย่างเป็นทางการมั้งนะอาจจะเป็นการสำรวจความคิดเห็น
อืม
ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ต้อง ต้องทำความเข้าใจว่าประชามติกับการสำรวจความคิดเห็นเนี่ย มันต่างกันมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน สำรวจความคิดเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกสำนักวิจัยต่างๆศูนย์วิจัยต่างๆซึ่งมีทั้งกระจายตัวอยู่ในภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ สำรวจผ่านการสุ่มตัวอย่างจากกลุ่มเป้าหมายนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่หลายคนยังมีความเข้าใจว่า เป็นเรื่องเดียวกันความจริงไม่ใช่ก็คือ ประชาพิจารณ์กับประชามติก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะ
อืม
ประชาพิจารณ์นี่ก็เป็นการรับฟังความคิดเห็น ซึ่งก็เป็นไปได้ ทั้งการรับฟังความคิดเห็นในระดับท้องถิ่นกับการรับฟังความคิดเห็นในระดับชาตินะครับ แล้วก็มีกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายเช่นนี้ การรับฟังความคิดเห็นผ่านโซเชียลนะครับ ให้แสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ
อื
เช่นผ่านแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งหรือผ่านเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะครับใครจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้ไม่มีเรื่องบทบังคับบทลงโทษนะครับ
ม อืม
แต่ประชามตินั้นเนี่ยไม่ใช่การรับฟังความคิดเห็นนะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าจะย่อยลงไปจริงๆเนี่ย ประชามติก็อาจจะมีประชามติบางประเทศเขาก็ใช้ประชามติ ในการรับฟังความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันแต่เกณฑ์ของกฎหมายไทยเนี่ยการทำประชามติในความหมายของกฎหมายไทยเนี่ยเราเป็นการฟังประชามติขอประชามติเพื่อหาข้อยุติ
อืม
ไม่ใช่รับฟังความเห็นการรับฟังความเห็นเนี่ย จะเป็นกระบวนการที่เราใช้ ที่เรียกว่าการทำประชาพิจารณ์มากกว่าคือเอาความเห็นที่ได้มาประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแต่การตัดสินใจนั้นจะเป็นการตัดสินใจโดยรัฐ
อืม
แต่ประชามติเนี่ยการตัดสินใจเป็นของประชาชนคือประชาชนเป็นคนตัดสินใจเลยว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับเอาหรือไม่เอา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความต่าง ระหว่าง
ประชาพิจารณ์
การสำรวจความคิดเห็นประชาพิจารณ์แล้วก็การทำประชามติ
สำรวจความเห็น ครับ
การทำประชามตินั้นยังมี รายละเอียด ลงไปลึกอีกหลายประเด็นเช่น จะบอกว่าไม่รู้ว่ามีการทำประชามติเมื่อไหร่เหตุการณ์นี้มันไม่เกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่ามันจะต้องมีการโฆษณากำหนดวันให้ออกเสียงประชามติ พร้อมกันทั่วประเทศประชาชนทุกคนจะต้องรู้และก่อนถึงวันออกเสียงประชามติจะต้องมีขั้นตอนในการสร้างความเข้าอกเข้าใจในประเด็นคำถาม ที่จะให้ประชาชนได้ตัดสินใจ กติกาทางกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าเรื่องอะไรที่จะทำประชามติจะต้องสรุปสาระสำคัญให้ประชาชนเข้าใจนะครับแล้วเปิดเวทีให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทั้งเห็นด้วยทั้งเห็นต่าง ได้หมดนะครับ แล้วยังมีบทลงโทษว่า ในกรณีที่ไม่ไปออกเสียงประชามติแล้วนั้นเนี่ยจะต้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองนะครับ นอกจากนี้ยังมีวิธีการออกเสียงประชามติ ได้หลายรูปแบบเช่นการออกเสียงโดยใช้บัตรลงคะแนนแบบลับเหมือนกับการออกเสียงเลือกตั้ง หรือออกเสียงผ่านระบบไปรษณีย์หรือออกเสียงผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือออกเสียงผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอันนี้ก็เป็นหน้าที่กกต.จะเป็นคนไปประกาศกำหนดในรายละเอียด
อืม
เพราะฉะนั้นที่จะบอกว่าเอ้ย ทำประชามติเมื่อไหร่ทำไมผมไม่ทราบฉันไม่ทราบไอ้กรณีนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้
จะไม่มีทางเกิดขึ้น
ครับทุกคนจะต้องรู้ครับ
ครับผมแล้วการให้ความสำคัญนะครับคือตัวเม็ดเงินที่ลงไป อยู่ในกระบวนการการทำประชามติเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับน้องๆเลือกตั้งไหมครับ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนี่เราพูดถึงการทำประชามติระดับชาตินะ
ครับ
หมายถึงทั่วประเทศ คนไทยทั่วประเทศ ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องไปออกเสียงประชามติ วันงบประมาณก็จะใกล้เคียงกับการจัดการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้แหละมันจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญองค์ประกอบหนึ่งที่เอามาอธิบายความว่า ทำไมเวลาจะทำประชามติมันแต่ละครั้งมันต้องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆ ที่ตัวแทนประชาชนไม่ว่า สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือแม้กระทั่งรัฐบาลนะ ตัดสินใจเองไม่ได้ ต้องเอากลับไปให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจนะครับ ผ่าน กระบวนการประชาธิปไตยทางตรง
อืม
ก็เพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะไง นะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติปัญหาอะไรที่ไม่ถึงขั้น ที่ ผู้มีหน้าที่ต้องตัดสินใจไม่สามารถตัดสินใจได้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินใจต้องไปเป็นคนตัดใจ บนพื้นฐานความรับผิดชอบของตัวเองในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชน เข้ามาบริหารประเทศนะเว้นแต่เรื่องสำคัญสำคัญจริงๆถึงจะนำไปสู่การทำประชามติ
ครับ
นะครับไม่ใช่คิดจะทำก็ทำคิดจะทำก็ทำเพราะแต่ละครั้งมันใช้เงินงบประมาณนับพันล้านบาทนะครับ อันนี้มันก็ถ้าทีเกินไปมันก็จะมีแน่นอนมันก็จะมีผลกระทบกับ ฐานะการเงินการคลังของประเทศได้เช่นเดียวกันครับ
ครับแล้วก็ อันนี้สงสัยแตกประเด็นขึ้นมาครับว่าใน5ปัจจัยที่จะทำประชามติเนี่ยครับคือมีเรื่องหนึ่งที่เป็นการเข้าชื่อของประชาชนใช่ไหมครับแล้วมันจะผ่านกระบวนการไหนอีกไหมครับว่าเข้าชื่อเสร็จแล้วแล้วต้องผ่านชั้นสภาก่อนใช่ไหมครับเพื่อให้เกิดประชามติหรือยังไงครับ
เข้าชื่อแล้วก็ เสนอเรื่องไปที่คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็จะเป็นคนกลั่นกรองนะครับว่าเรื่องนั้นมันเข้าเกณฑ์ในทางกฎหมายที่จะทำประชามติได้หรือไม่ได้
อืม อืม
นะครับ เช่นข้อห้ามที่ห้ามทำประชามติเช่น ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับ หรือต้องไม่เป็นเรื่องที่ไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลหรือต้องไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหา ของบุคคลหรือกลุ่มบุคคล นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คณะรัฐมนตรีก็จะเป็นคนไปพิจารณา
ครับ
นะครับ
ครับสุดท้ายอยากให้ท่านสุรชัยฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า ณปัจจุบันเนี่ยครับเราแบบต่อสู้กันทางความคิดเยอะมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ใช้กระบวนการว่าจะเข้าชื่อไปทำประชามติอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆท่านสุรชัยก็บอกไปแล้วแหละครับว่าเงื่อนไขมันเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่าหรือว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ทุกเรื่องที่
ไม่ใช่ทุกเรื่อง
คิดจะทำประชามติ ก็สามารถทำได้นะมันก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
อืม ครับ
ก็เป็นธรรมดานะฮะประเทศก็ต้องมีกติกานะครับเพื่อให้ สังคมโดยรวมซึ่งเป็นพหุสังคมเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากเรียนย้ำว่าประชามตินั้นเนี่ยคือ กระบวนการทางประชาธิปไตย ที่มีถูกออกแบบไว้สำหรับตัดสินประเด็นปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศนะครับ โดยให้ประชาชนเป็นคน ออกเสียงหาข้อยุติ นี่พอพูดถึงตรงนี้ลืมบอกไปว่าเกณฑ์ในการตัดสินในเรื่องของการทำประชามตินั้นเขาวางเกณฑ์ไว้เป็น2ชั้นนะ ชั้นหนึ่งก็คือว่าต้องมีประชาชนผู้มีสิทธิ์ ออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์ เช่นผู้มีสิทธิ์ 100,000 คนนะ ต้องมีคนมาออกเสียงประชามติ มากกว่า 50,000 อย่างนี้เป็นต้นนะ เกณฑ์ที่2ก็คือในบรรดาผู้ออกมาใช้สิทธิ์ ที่ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์แล้วนั้นเนี่ย คนที่ลงคะแนนเสียงเห็นชอบหรือเห็นด้วยก็ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของบรรดาผู้ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับเพราะจากตัวอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าสมมติมีผู้มีสิทธิ์ 100,000 คน คนมาออกเสียงต้องมากกว่า 50,000 คนแล้วใน 50,000 คนนั้นต้องมากกว่า 25,000 คนเห็นด้วยนะถึงจะถือว่าเรื่องนั้นผ่านเกณฑ์การทำประชามติ
อืม
นะครับถามว่าทำไมถึงออกแบบกฎหมายต้องออกแบบว่าอย่างนั้นก็มันก็วนกลับไปสู่หลักเมื่อตอนต้นที่เมื่อกี้ผมพูดไงว่าประชามติเป็นเครื่องมือไว้ตัดสินปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศ เพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศนั้นเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องมี ประชาชนเห็นด้วย เกินครึ่งหนึ่งไหม
เกินครึ่งหนึ่ง
ถูกไหม
ครับ
ต้องมีคนเห็นด้วยมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเอาเสียงข้างมากธรรมดานะครับ แล้วเกิด คนที่เขาไม่เห็นด้วย นะ ผ่าน กระบวนการอะไรก็ตามเช่นไม่เห็นด้วยโดยการมาโหวตไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยโดยการบอยคอตไม่มาออกเสียงนะ เขาเกิดไม่ยอมรับมติขึ้นมาสังคมมันก็มีปฏิกิริยาได้นะมีปัญหาได้นะนี่ก็คือ เหตุผลที่ทำไมต้องออกแบบว่าที่จะถือเป็นข้อยุติได้ในเรื่องสำคัญของประเทศนั้นเนี่ยมันจะต้องได้เสียงข้างมาก2ชั้นอย่างที่ว่านะครับอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ ในการหาข้อยุติในทางประชาธิปไตยของประเทศ
ครับผมนะครับวันนี้นะครับในเรื่องราวของการทำประชามตินะครับหวังว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็จะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นและมีความเข้าใจมากขึ้นว่า ประชามติสำคัญยังไงทำยังไงและ จะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับที่มาให้ความรู้กับประชาชนกับท่านผู้ชมผู้ฟังของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการจากวุฒิสภาสู่ประชาชน ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ